สวัสดีพี่เพื่อนนะครับวันนี้ครับคนค้นพระนะครับ อี พี พิเศษนะครับ อี พี ที่เจ็ดสิบสองนะครับ รายการละสองร้อยนะครับ รายการละสองร้อยบาททุกรายการนะครับ นะครับ สองรายการสามร้อยบาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ รูปแรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จนะครับ มีเลี่ยมมาอย่างนี้นะครับสมเด็จนะครับ สมเด็จพร้อมเลี่ยมนะครับองค์ที่หนึ่งครับ องค์ที่สองนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับ นะครับ สมเด็จเก่านะครับดูครับเนื้อหาแตกรายงานหน่อยๆนะครับ นี่ครับ หมายเลขสามนะครับเป็นสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายเก่านะครับ เป็นพิมพ์เส้นด้ายเก่านะครับ สภาพยังสวยนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นพระปิดตานะครับนี่ครับเก่าๆมันๆนะครับนี่ครับ มีคราบหิ้งคราบฝุ่นนะครับองค์นี้นะครับนี่ครับ พระปิดตาเก่านะครับ มีคราบหิ้งคราบฝุ่นครับ หมายเลขห้านะครับเป็นเท้าจตุคามรามเทพนะครับ ด้านหลังอุดผงนะครับฝั่งตะกรุดนะครับ นี่ครับเป็นล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ตเท้าจตุคามรามเทพนะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นพระพิมพ์ยืนนะครับเป็นพระกุนะครับ เนื้อชินนะครับลงรักปิดทองนะครับเป็นพิมพ์ยืนนะครับ เนื้อชินตะกั่วนะครับตะกั่วนะครับเนี่ยครับ หมายเลขหกนะครับเป็นพระพรหมนะครับ เป็นพระพรหมหลวงปู่ดูนะครับ เป็นชำรุดด้านบนนิดหน่อยนะครับด้านหลังครับด้านหลังสมบูรณ์นะครับ ขอบมีกระเทาะหน่อยนึงนะครับ มีพระธาตุเสด็จนะครับนี่ครับเป็น เกล็ดนะครับนะครับ พระพรหมหลวงปู่ดูนะครับหมายเลขแปดนะครับเป็น พระนาคปกนะครับ พระนาคปกเจ้าคุณนอนะครับ ปี เป็นหลวงพ่อผางครับอันนี้ครับเป็นหลวงพ่อผาง ปีสิบเก้านะครับเป็นพระนาคปกหลวงพ่อผางนะครับปีหนึ่งเก้านะครับ มีตัวโคดด้านล่างนะครับหลวงพ่อผางนะครับกระไหลทองนะครับ จิตตคุตโตนะครับหลวงพ่อผางนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็น รูปหล่อเนื้อเงินครูบาสร้อยนะครับ เป็นรูปหล่อเนื้อเงินนะครับเป็นหล่อโบราณนะครับนี่ครับเราจะช่อด้านล่างนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับ ด้านล่างเขียนว่ารุ่นหนึ่งนะครับ รูปหล่อเนื้อเงินครูบาสร้อยนะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นพระปิดตานะครับ หลวงปู่ทิมนะครับนี่ครับ ด้านหลังเป็นยันห้านะครับ เป็นพระปิดตาหลวงปู่ทิมฝังพลอยนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็นพระเลี่ยงนะครับเนื้อดินนะครับสีขาวนะครับออกขาวๆเนื้อดินนะครับเป็นพระเลี่ยงนะครับนะครับคมลึกนะครับ เป็นพระเลี่ยงนะครับ เป็นพระเลี่ยงเนื้อดินนะครับ สิบสองนะครับเป็น พระวัดปากน้ำนะครับนี่ครับเลี่ยมเก่านะครับนี่ครับ น้ำรอยน้ำซึมเข้าไปนะครับนี่ครับ น้ำซึมเข้าไปนะครับนี่ครับ หลังมัวมัวเลยนะครับนี่ครับน้ำน้ำซึมเข้าไปนะครับเป็นพระวัดปากน้ำเลี่ยมเก่านะครับนี่ครับ หมายเลขสิบสามเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับหล่อโบราณนะครับนี่ครับ สภาพใช้นะครับนี่ครับสภาพใช้นะครับ สภาพใช้นะครับ หมายเลขสิบสี่ก็เป็นหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินสภาพใช้เหมือนกันนะครับนี่ครับ ด้านหน้ายุบลงไปนะครับ ด้านหน้าจะ เรียบนะครับ หมายเลขสิบห้านะครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อผางนะครับ หลวงพ่อผางนะครับเป็นพระปิดตานะครับหมายเลขสิบห้านะครับ หมายเลขสิบหกนะครับเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับฝังตะกรุด แล้วก็มีหน้าปกนะครับล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับเป็นสมเด็จหลวงพ่อหม่นวัดคลองสิบสองนะครับ นี่ครับ เป็นสมเด็จหลวงพ่อหม่นวัดคลองสิบสองนะครับ สวยคมนะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับเป็น ขุดสาเล็กหลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ ขุดสาเล็กหลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ สิบเก้านะครับเป็นสมเด็จหล่อโบราณนะครับเป็นเนื้อทองผสมนะครับ หลังเป็นภาษาจีนนะครับนี่ครับแล้วก็มีรอยตะไบนะครับ สมเด็จหล่อโบราณนะครับ สมเด็จหล่อโบราณเนื้อทองผสมเก่าๆนะครับ สองร้อยบาทนะครับหมายเลขยี่สิบนะครับเป็น รูปหล่อโบราณนะครับไม่ทราบที่นะครับนี่ครับหล่อเป็นหล่อโบราณนะครับ นี่ครับองค์เครื่องเครื่องนะครับ นี่ครับผสมนะครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นสมเด็จหลวงพ่อมีนะครับวัดมารวิชัยนะครับนี่ครับ หลวงพ่อบุญมีนะครับวัดมารวิชัยนะครับ สมเด็จหลังรูปเหมือนนะครับ สวยคมนะครับหลวงพ่อมีนะครับวัดมารวิชัยนะครับยี่สิบสองนะครับเป็นชูชกนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับเนื้อทองผสมนะครับเป็นชูชกหล่อโบราณเนื้อทองผสมไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับ หมายเลขยี่สิบสามนะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ หลังโรยแร่นะครับนี่ครับ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับเก่าๆนะครับนี่ครับ มียางว่านขาวๆนะครับนี่ครับ หมายเลขยี่สิบสี่นี่เป็นปกนะครับ ปกหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่ครับ ปกหลวงปู่โต๊ะหิ่งๆนะครับเก่าๆนะครับ หมายเลขยี่สิบห้านะครับเป็นเหรียญ หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับเป็นเหรียญหลังยันดวงนะครับ เหรียญหลังยันดวงนะครับหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับสภาพหิ้งเลยนะครับนี่ครับ หมายเลขยี่สิบหกนะครับเป็นสมเด็จหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับ สมเด็จหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับ หมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ขี่ปลานะครับ สภาพใช้นะครับนี่ครับ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ปลานะครับสภาพใช้นะครับ สภาพใช้ศึกเลยนะครับ หมายเลขยี่สิบแปดนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินปีศูนย์หกนะครับเป็นเหรียญเลื่อนหลวงพ่อเงินนะครับ เหรียญเลื่อนหลวงพ่อเงินนะครับวัด ดอนยายหอมนะครับปีศูนย์หกนะครับ หมายเลขยี่สิบเก้านะครับ เป็นพระผงหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับนี่ครับ หลังยันเกาะเพชรแล้วก็มีอุดผงนะครับ หลังยันเกาะเพชรนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ สามสิบนะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อสวัยวัดปีดารามนะครับนี่ครับ มีต่อโค้ดนะครับนี่ครับหลวงพ่อสวัยแล้วก็หมายเลขนะครับนี่ครับด้านนี้ด้านขวานะครับ ต่อโค้ดหมายเลขหลวงพ่อสวัยวัดปีดารามนะครับด้านหลังเป็นนารายณ์ทรงครุฑนะครับสวยๆนะครับ นี่ครับสองร้อยบาทนะครับ มาแบ่งปันนะครับหลวงพ่อมรณภาพไปเลยนะครับสวยวัดปีดารามนะครับ อันนี้ทานหลวงพ่อนะครับ ต่อไปหมายเลขสามสิบเอ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับก้นจานนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมก้นจานนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ หมายเลขสามสองนะครับเป็นพระปิดตาจัมโบ้รุ่นแรกเลยนะครับหลวงพ่อม่นนะครับหลวงพ่อม่นวัดเนินตามมากนะครับเนี่ยครับ ด้านหลังจะเปื้อนๆนะครับเนี่ยครับหลวงพ่อหลวงปู่ม่นวัดเนินตามากชลบุรีนะครับ สวยๆคมชัดเลยนะครับคมชัดลึกเลยนะครับเนี่ยครับ เป็นหลวงปู่ม่นวัดเนินตามากสมเด็จจัมโบ้รุ่นแรกนะครับ หมายเลขสามสามครับเป็น พระสังกัจจายหลวงพ่อดิษฐ์วัดปากสะนะครับเนี่ยครับเป็นหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อดิษฐ์วัดปากสะนะครับเนี่ยครับ สังกัจจายหล่อโบราณหลวงพ่อดิษฐ์วัดปากสะนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ สามสิบสี่นะครับเป็นเขี้ยวแกะนะครับ รูปเสือครับ เขี้ยวแกะนะครับรูปเสือนะครับ สามารถเป็นเขี้ยวเหมือนกันเขี้ยวแกะนะครับ จะเป็นปลายเขี้ยวนะครับเป็นองค์ตัวเล็กๆนะครับ สามหกก็เหมือนกันนะเป็นเขี้ยวแกะนะครับตัวเล็กนะครับตัวจิ๋วเลยนะครับ เป็นตัวเล็กตัวจิ๋วเลยนะครับ มีจานนะครับ สามเจ็ดนะครับเป็นชินราชนะครับ ชินราชจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ นี่ครับ ชินราชหลังเจดีย์นะครับอาจารย์ชุมนะครับ อาจารย์ชุมชัยคีรีนะครับเนี่ยครับ ชินราชอาจารย์ชุมชัยคีรีนะครับ หมายเลขสามแปดนะครับเป็นพระสังกัจจายนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับออกวัดหนองอีดุกนะครับนี่ครับจะมีรูปปลาดุกนะครับหลวงพ่อกวยออกวัดหนองอีดุกนะครับเนื้อผงนะครับ สามสิบเก้านะครับเป็นปกโพหลวงพ่อกวยนะครับ หลังจะมียันนะครับปกโพหลวงพ่อกวยนะครับ โอเคอันนี้เป็นเกผงนะครับเป็นผงนะครับเป็นเนื้อผงนะครับ ปกโพหลวงพ่อกวยหลังยันนะครับ สี่สิบนะครับเป็นปกโพหลวงพ่อกวยเหมือนกันนะครับนี่ครับสภาพยิ่งเลยนะครับ นี่เป็นหลังเรียบนะครับหลังเรียบนะครับปกโพหลวงพ่อกวยนะครับหลังเรียบนะครับ สนใจนะครับช่องทางการติดต่อนะครับคนค้นพระนะครับ สนใจโทรหรือ add ไลน์เข้ามาเลยนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับสนใจองค์ไหน โทรเข้ามาได้เลยนะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้เลยนะครับ ไม่ต้องรอให้คลิปจบนะครับสำหรับวันนี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ